มาร้องเรื่องเอ่อทางบริษัทเนี่ยนะครับถูกสำนักงานบัญชีแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณเนี่ย เอ่อโกง เรื่องการเสียภาษี
ลักษณะไหนครับลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ลักษณะของพฤติการของการโกงตรงนี้นะครับก็คือจะแจ้งทางบริษัทเนี่ยว่าสรรพากรให้เสียภาษีเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็จะแจ้งมาทางทางบริษัทให้โอนตังไปให้เขา
ครับ
เมื่อได้ตังแล้วเนี่ยทางสำนักงานบัญชีเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปจ่ายให้กับกรมสรรพากรตามที่แจ้งเอาไว้ ทีนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยมูลค่าความเสียหายเนี่ยจากผู้เสียหายที่รวบรวมได้ตอนนี้ประมาณสักห้าคนเนี่ยก็มากกว่าสิบล้าน แล้วก็ยังมีผู้เสียหายหลายรายที่สุพรรณเนี่ยกำลังดูเอกสารต่างๆว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเพื่อที่จะเอามาดำเนินคดีต่อ ด้วยนะครับ
ลักษณะพฤติการของของทางบริษัทบัญชีนะครับเขาเขาทำในลักษณะแบบไหนและเขาทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่เรามาทราบตั้งแต่แบบไหนเมื่อเมื่อเมื่อไหร่ครับ
เอ่อทางบริษัทเนี่ยมาทราบ มาทราบตอนปีหกสามแต่บริษัทเนี่ยรู้จักสำนักงานบัญชีเนี้ยมาตั้งแต่ปีหกสิบเริ่มจ้างกันมาตั้งแต่ปีหกสิบ นะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยมารู้ตัวอีกทีว่าโดนหลอกเนี่ยเมื่อต้นปีหกเจ็ด เนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยมีความสงสัยว่าทำไมบริษัทสำนักงานบัญชีตัวเนี้ยตรงเนี้ยมีการเรียกเก็บค่าภาษีเนี่ย สูงเกินกว่าความเป็นจริงทางนี้ก็เลยไปตรวจสอบกับกรมสรรพากรพอไปตรวจสอบเสร็จปั๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าสรรพากรบอกมันไม่มีการเสียภาษี พอไม่มีการเสียภาษีทางนี้ก็เลยไปรื้อเอกสารดูอ้าวก็เริ่มมีการเรียกเก็บมาตั้งแต่ปีหกสามมีการโกงมาตั้งแต่ปีหกสามแต่หกสามเนี่ยจำนวนครั้งน้อย ทีนี้ปีหกหกเนี่ยโดนไปทั้งหมดเกือบห้าสิบครั้งประมาณห้าสิบครั้งได้ อ่ารวมแล้วเนี่ยเคสเดียวเนี่ยโดนไปเจ็ดสิบเอ็ดครั้ง นี่ยังไม่รวมเคสอื่นนะเคสอื่นนี่โดนกันอีกหลายครั้งอย่างน้องคนนี้ก็โดนไปสองล้านกว่าบาทโดยไปหลอกว่าพี่ชายบอกว่าให้มาเก็บภาษีกับเขาอ่าทางนี้เขาก็โอนให้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ชายไม่ได้บอกเลยว่าให้เสียภาษีหรือว่าให้มาเก็บเงินค่าภาษีกับน้อง อ่าเนี่ยเขาก็โดนไปสองล้านกว่าบาท อ่าแล้วก็ก็ พฤติการเขาก็เป็นอย่างเนี้ย
เป็นการสร้างเรื่องหลอกลวงขึ้นมาครับว่าเราต้องเสียภาษีตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นสรรพากรเรียกเรียกเก็บจากเราเพิ่มครับเรียกเก็บย้อนหลังปีหกสี่หกห้าแบบนี้ครับแล้วก็มีแบบหักหน้าที่จ่ายนู่นนี่นั่นครับซึ่งคำพูดของเขามันค่อนข้างจะงงแล้ว เออเขาบอกว่าต้องเสียตอนนี้เลยเดี๋ยวเขาจะเออรีบโอนตอนนี้เลยเดี๋ยวเขาจะไปรีบจ่ายแล้วเดี๋ยวเขาจะปิดงานแล้วอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็หลังจากที่เราโอนไปครับเราไม่เคยได้เออใบเสร็จเลยครับทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ครับผมก็เลยเอะใจก็เลยไป ไปขอเอกสารการเสียภาษีของผมย้อนหลังทั้งหมดจากสรรพากรนะครับก่อนหน้านี้เราเสียภาษีเอ่อบอกตรงว่า เอ่อบางทีเขาเรียกเก็บมายอดครั้งละแสนสองแสนสามแสนอะไรประมาณนี้ครับเราเอ่อเสร็จแล้วเราก็ให้การการเงินของเราครับทวงใบเสร็จแต่การเงินก็ทวงใบเสร็จก็ไม่เคยได้มาแล้วก็โอนจ่ายไปเรื่อยๆไม่รู้ว่ารวมยอดแล้วมันเท่าไหร่ครับพอมารวมยอดดูซึ่งมันมันไม่ใช่แบบนี้แน่ๆครับก็เลยก็เลยขอเอ่อเอกสารเอ้ยขอใบเสร็จจากเขาครับเขาก็บ่ายเบี่ยงตลอดมาครับคือไม่ยอมให้ผมก็เลยไป เอ่อไปตามที่สรรพากรนะครับว่าผมเคยได้เสียภาษีเอ่อเท่าไหร่บ้างครับย้อนหลังตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาครับก็เลยพบว่ามันเป็นเรื่องที่เขาเอ่อสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกลวงเราครับภาษีบางตัวเราเราไม่จำเป็นต้องเสียแบบนั้นจริงๆอะครับ
อืมคือเป็นการเมคขึ้นมารวมไปถึงการเรียกเก็บที่เกินความเป็นจริงถูกไหมครับตามพรบถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
และทีนี้ทราบว่ามีการข่มขู่ในลักษณะแบบไหนอย่างไรที่มีการข่มขู่ด้วยนะครับ
เอ่อลักษณะของการข่มขู่เนี่ยเมื่อมีการไปแจ้งความที่สภ.ท้องที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการข่มขู่ว่าระวังจะเจอตอนะอ่าหรือมากๆโพสต์มากๆระวังจะเจอตอทั้งนี้เขาก็เกิดความกลัวว่าตัวเองจะมีอันตรายแล้วก็ครอบครัวจะเป็นอันตรายหรือเปล่ากลัวพนักงานสอบสวนเองเนี่ยก็จะทำเรื่องแบบเอ่อทำคดีโดยที่ตัวเองก็ลำบากใจทั้งนี้เขาก็เลยอยากจะเอาเรื่องมาร้องทางกองปราบ
อืม
อ่าแล้วก็อยากจะรวบรวมผู้กลุ่มผู้เสียหายที่กระจายอยู่เนี่ยให้มาเข้ามาอยู่ในคดีเดียวกันเพื่อที่จะดำเนินคดีการตามกฎหมายต่อไป
เฉพาะผู้เสียหายที่มานี่คือห้าราย
ห้ารายครับ
แต่ละบริษัทนี่ไม่เหมือนกันประกอบธุรกิจไม่เหมือนกันแต่โดนเหมือนกันหมด
แต่โดนลักษณะเหมือนกันหมดใช่ลักษณะลักษณะการโกงลักษณะการที่เอาเงินไปคล้ายๆกันแทบจะเหมือนกันทุกรายอ่าแต่ว่าอยู่ในจังหวัดสุพรรณเนี่ยเป็นจำนวนหลายราย
และบริษัทเดียวกันหมด ในส่วนของกระบวนการทางทนายมีความมั่นอกมั่นใจขนาดไหนครับในในการที่จะช่วยเหลือทางลูกความเนี่ยนะครับ
ก็เมื่อเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมมาเราก็ดูข้อเท็จจริงต่างๆทั้งรวมทั้งเอกสารที่เขาเอามาให้ทีนี้เราก็เห็นเส้นทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันมีการเชื่อมโยงเป็นขบวนการเราก็คิดว่าตรงเนี้ยมันน่าจะทำเป็นขบวนการในการหลอกกลุ่มผู้เสียหายตรงเนี้ยจำนวนหลายรายอ่าแล้วก็เป็นเป็น
เพราะว่าไม่ได้โอนเข้าบริษัทตลอดเงี้ย
ไม่ได้โอนเข้าบริษัทโอนเข้าบัญชีตัวเองอย่างเนี้ย
มีจะมีบัญชีตัวเองบัญชีนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ย
เราก็กลัวว่า ประชาชนที่ใช้บริการอยู่เนี่ยจะได้รับความเสียหายเราก็เลยจะช่วย
งานนี้งานงานนี้หมูไหมครับ
งานนี้หมูไหม
ไม่หมูหรอกค่ะ
เอ่อไม่หมูหรอกครับแต่เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเอาคนโกงเนี่ยเอ่อมาชดใช้กรรมให้ได้
อืม
เพราะเตยคิดว่างานนี้ไม่หมูเพราะอะไรเตยเองนะคะอยู่ในโซเชียลเนาะเตยไปเจอน้องๆเขาเนี่ยเตยไปใช้บริการสำนักงานเขานะคะกฎหมายแล้วเจอน้องเขามาเขาคือมาแบบน่าเศร้าๆเตยเองอ่ะจะอยู่ในโซเชียลใน
ได้
TikTok อะไรอย่างเงี้ยเตยยังโดนยัดข้อหาให้เลยยัดข้อหาว่าไปรีดทรัพย์ไปไถ่ทรัพย์และที่สำคัญงงมากเขาแจ้งความเตยว่าแล้วเขาสามารถดูเลขแบบบัตรประชาชนเตยได้ด้วยอ่ะเตยคิดว่าเรื่องนี้น่าจะมีใครอยู่เบื้องหลังอะค่ะ
อืมจุดตรงนี้ครับที่ที่เราตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตว่ามีเส้นทางการเงินไป อ่าได้ได้ได้มีการสืบหาสืบสืบสอบหาข้อมูลไหมครับว่ามันจะมีเรื่องของธุรกิจอื่นๆใดนอกเหนือจากที่มีการทำบัญชีไหมครับ
ก็ตอนนี้กำลังสืบอยู่นะครับ ว่ามีธุรกิจตัวใดบ้างที่เขากำลังทำอยู่ ตอนนี้กำลังสืบอยู่แต่ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวอาจจะต้องเปิดเผยในตอนหลัง ตอนนี้กำลังดูอยู่ครับ
อืมตอนนี้ได้คือหนึ่งได้มีการแจ้งอ่าดำเนินคดีไปที่ท้องที่ที่สุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้มีการแจ้งที่ท้องที่เรียบร้อยแล้ว
ครับแล้ววันนี้เดินทางมาที่กองปราบเรามีอ่าการขอร้องความช่วยเหลือไปในทางกองปราบในข้อใดบ้างครับ
ก็อาจจะขอให้ทางกองปราบเนี่ยรวบรวมคดีที่กระจายอยู่ตามสภ.ต่างๆเข้ามาอยู่ใน ในการทำคดีของกองปราบเพื่อที่ว่ามันเป็นเคสคล้ายๆกันข้อเท็จจริงคล้ายๆกันเพื่อที่จะได้ดำเนินคดีได้ได้ฉับไวขึ้นนะครับ
บริษัทจดตั้งจดจะตั้งมานานยังครับบริษัทบัญชีนี้ครับ
ตั้งแต่ปีห้าห้าแปด
ห้าแปด
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ห้าแปดก็แสดงว่าน่าจะมีผู้เสียหายมากกว่านี้
ใช่ น่าจะมีผู้เสียหายมากกว่านี้ตอนนี้มี เท่าที่ทราบเนี่ยก็คือมีผู้เสียหายอีก สี่ห้า รายที่กำลังไปตรวจสอบบัญชีของตัวเองอยู่ว่าโดนลักษณะคล้ายๆกับ บริษัทนี้หรือเปล่า อ่าแล้วก็อาจจะติดต่อกลับเข้ามา
หมายถึงว่าตอนนี้เราได้มีการประสาน
ใช่
มีการตั้ง การประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้เสียหายรายอื่นๆให้เข้ามาร่วมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ในกรณีที่ให้ผมให้เขาไปตรวจสอบบัญชีตัวเองว่ามีลักษณะคล้ายๆกับที่ต้องเสียภาษีไปแล้วไม่ได้ไปเสียจริงไหมอ่าถ้ามีลักษณะแบบนี้ให้รีบเข้ามา
ก็ก็คือว่าเออเขาเสียภาษีไปแล้วเขาทวงใบเสร็จเขาไม่เคยได้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เออเหมือนเชื่อใจครับแล้วเราไม่รู้ด้วยว่า
อืม
เราจะต้องทำยังไงว่าหลังจากที่เขาจ่ายเออเรียกเราให้เราโอนเงินให้เขาแล้วเขาก็ไม่เคยส่งใบเสร็จมาครับซึ่ง อันเนี้ยเพื่อนผมโดนประมาณเออสี่ห้าเจ้าครับถามถามสี่ห้าเจ้าก็ก็โดนทั้งหมดเลยใบเสร็จของเขาไม่เคยได้ครับแล้วเขาก็รู้สึกว่า เออเขาน่าจะโดนแล้วล่ะแล้วแล้วเขาก็เลยกำลังเรียกเอกสารจากสรรพากรเพื่อมาตรวจสอบดูดูอยู่ครับ
อืม
คือ ย้อนนิดนึงครับอ่าที่บอกว่าโดน เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งนี่คือตั้งแต่ปี หกสาม เลยหรือเปล่าฮะนับตั้งแต่ปี
ตั้งแต่
หกสาม เลยไหม
ตั้งแต่ปีหกสามครับ
หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด มันเป็นระยะเวลาอย่างเงี้ยนานพอสมควรอ่าทำไมไม่คิดจะขอหลักฐานเขาก่อนหน้านั้น
เออก็เออเพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมจ้างเขาทำบัญชีใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงครับเราเหมือนเราโดนหลอกหลอกตั้งแต่ต้นนะครับ
อือฮึ
ว่าเขาเขาเรียกมาว่าเอ้ยสรรพากร เราต้องจ่ายพงดนู่นพงพงดนี่เท่านี้
ใช่
เอ่อ ก็เออโอนจ่ายให้เขาไป
อ่ะฮะ
ก็ไม่เคยเรียกใบเสร็จนะครับอ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่ใช่ผมผมผมถามถึงจุดเนี้ยฮะ
ใช่ครับ
ใบเสร็จเนี่ยมันปล่อยปล่อยระยะเวลามาถึงสี่ห้าปีอ่ะ
ใช่ครับ
จริงๆมันไม่สมควรปล่อยทำไมทำไมตอนนั้นถึงไม่ไม่ไม่คิดจะทวงถาม
อันนี้ผมผมอาจจะไม่รู้จริงๆครับคือไม่ไม่ไม่เคยคิดจะทวงถามอาจจะไว้ใจด้วยครับ
แต่ว่าน้องเขาคงอาจจะไว้ใจด้วยไงแล้วก็ไม่ได้มีใบทีวงจากสรรพากรมาคิดว่าคงเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
คืออย่างเงี้ย ตั้งแต่ป ตั้งแต่ปีหกสิบเนี่ย ทางเนี้ยโดนเนี่ยมันจำนวนมันครั้งมันน้อย
ครับพี่
แทบจะไม่รู้เลยว่าเขามีการหลอกเอาเงินไปตรงนี้ อ่ะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ไอเอ่อหกสาม หกสี่ หกห้า
คือเรื่องหลักๆเลยเนี่ยมันไม่มีการทวงจากสรรพากรมา
ไม่มี
แล้วที่เราไปตรวจสอบทางสรรพากรเนี่ยเคยถามเขาไหมฮะว่าเคยมีหนังสือทวงถามไปไหม มาหาเรา
เออผมไม่ไม่ได้ถามนะครับแต่คือเออผมมาโดนเยอะๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ครั้งครับแต่ก่อนหน้าเนี้ยเออมีการโอนจ่ายแค่ไม่กี่ครั้งครับก็เออนั่นแหละครับผมไม่ได้ไม่ไม่เคย ทวงถามหาใบเสร็จเขาเลย
หมายถึงปีเดียวปีที่ผ่านมาโดนห้าสิบกว่าครั้ง
ห้าสิบกว่าครั้งใช่
มันสอดคล้องกันไหมครับกับรายได้ที่ทางบริษัทมันเติบโตขึ้นหรือเปล่า
เออมันเติบโตด้วยด้วยครับแต่มันไม่สอดคล้องแน่นอน
อืมก็เลยมีความเอะใจ
ใช่ครับ
ว่ามีความผิดปกติถูกไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยที่จะรวมยอดนะครับว่าเอยผมโอนจ่ายเท่าไหร่เพราะว่าเขาเรียกเก็บภาษีแบบ เออหักหน้าที่จ่ายนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเก็บเพิ่มว่าปีหกสี่เอ่อสรรพากรเรียกเก็บเพิ่มนะอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเขาจะรีบโอนไปเดี๋ยวโดนค่าปรับให้เราไปจ่ายเอ่อให้เรารีบโอนไปเดี๋ยวเขาไปจ่ายภาษีให้ประมาณเนี้ยครับ
อืมอืมอืม
แล้วหลังเราทราบเรื่องเราได้ถามไปทางบริษัทบัญชีนี่ไหม
ถามครับ
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เออเขายอมยอมรับผิดทั้งหมดครับแต่เอ่อที่รู้อะครับเขาได้มีการโอนทรัพย์สินของเขาออกจากตัวไปแล้วทั้งหมดนะครับ
ไปให้บุคคลภายนอก
ให้บุคคลอื่นนะครับ เอออย่างเช่นสำนักงานบัญชีเขาก็โอนไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแต่เอ่อตอนที่ผมสอบถามนะครับเขาก็หลอกผมอีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเขาจะเอาสำนักงานบัญชีเนี่ยไปไปกู้เอ่อไปให้พี่ที่รู้จัก แล้วเอาเงินมาใช้คืนเราอะครับแต่ แต่แบบผมมาสืบทีหลังนะครับเขาสำนักงานบัญชีเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อเขาแล้วครับเขาโอนทรัพย์สินทุกอย่างออกหมดแล้วครับ
อ่า
แล้วทุกวันนี้ยังติดต่อกันอยู่ไหม
เออเมื่อวานเออโทรไปก็เออไม่ได้รับสายครับ
อืม ส่วนผู้เสียหายรายอื่นนะครับมีอะไรอยากจะสื่อสารบ้าง
ก็ลักษณะที่เขาปฏิบัติกับเราก็เป็นการพิมพ์ค่ะ พิมพ์ผ่านไลน์แล้วก็พิมพ์หัวข้อ พอเราไม่อ่านเขาก็จะเร่งโทรโทรโทรจะให้เราโอนให้ได้ แล้วเขาก็แอบอ้างว่าพี่พี่พี่ใช้แฟนนะคะ ให้จัดการให้ เรื่องภาษี เพราะว่าอาศัยจังหวะที่พี่พี่ชายแฟนเขาไปต่างประเทศพอดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เก็บงบกับเราตลอด จนต้นปี หกเจ็ด เราก็เลยไปขอใบเสร็จ เขาก็ ไม่ให้ไม่ให้ขอ user password ก็ไม่ให้ เราก็เลยว่าไม่ใช่แล้วแบบนี้ต้องต้องต้องขอมาให้ได้ แล้วเราก็เอามาเทียบค่ะ ก็คือไม่ได้มีการจ่ายภาษีตามยอดที่เรียกเก็บกับเราเลยสักยอดหนึ่ง ก็คือทั้งหมด สอง ล้านกว่านี้ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับภาษีเลยค่ะ
คือเขาเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมา
ค่ะ
อ่าตรงนี้เขาเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาว่าพี่ชายเนี่ย ให้มาเก็บภาษีกับน้อง อ่าแล้วก็ให้น้องจ่าย ทีนี้พอมาสอบถามกันเองแล้วเนี่ยปรากฏว่าพี่ชายเนี่ย ไม่ได้ให้ไปเรียกเก็บกับน้องเลยแต่เป็นการที่สำนักงานบัญชีเนี้ยเขาสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะมาหลอกเอาเงินจากตรงเนี้ยจากน้องเนี่ยไป นะครับแล้วก็ไม่มีการเสียภาษีตามที่เขาแจ้งกับน้องจริงๆ
อืม
ยอดเลย
ใครใครเป็นผู้เสียหายแรกที่ รู้ก่อนเพื่อนนะครับในทั้งหมดในสี่ห้าคนเนี่ยครับใครเป็นใครใครรู้ก่อนเพื่อน
ก็จริงจริงๆเป็นคนไปขอใบเสร็จกับผู้ช่วย
ครับ
พี่ชาย
อือฮึ
ว่าที่จ่ายไปเนี้ยเนี้ยเนี้ยขอใบเสร็จหน่อย ก็เลยรู้ว่าทางนี้ก็จ่ายค่ะ
ครับ มีการติดต่อประสานประชาสัมพันธ์ประสานกันยังไงครับพอรู้รายที่หนึ่งและรายที่สองโผล่ขึ้นมารายที่สามสี่ห้าโผล่ขึ้นมาติดต่อกันแบบไหนยังไงทราบกันได้ยังไงครับ
ก็คือเตยจะเป็นโซเชียลให้เขา
อ๋อ
เพราะว่าวันนั้นไปเจอที่สำนักงานกฎหมายเตยก็ไปว่าจ้าง ว่าทนายอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือเตยอ่ะก็เห็นน้องเขาไม่รับความยุติธรรมเนาะเตยจะอยู่ใน
ครับ
TikTok เป็นแบบว่าในสื่อเตยก็ได้แบบว่าพูดว่าแนะนำแบบตักเตือนประชาชนหลายๆคนที่ได้ใช้บริษัทบัญชีอะไรเงี้ยในการปิดงบต่างๆให้สำรวจตัวเองดูนะว่าโดนแบบนี้แบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือกลายเป็นว่า น้องๆเขาก็ช่วยกันแชร์ไปที่กลุ่มสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยกลายว่าคราวเนี้ยเรื่องมันก็มันมันไม่นิ่งแล้วไง มีการแบบว่ามาข่มขู่มีการยัดข้อหาให้เตยนะคะซึ่งเตยหวังดีคือเตยอะถ้าใครรู้จะรู้เตยคนชอบประชาชนชอบช่วยนะคะที่เป็นเป็นเป็นเพจของเราอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็มีการข่มขู่มาที่สำนักงานกฎหมายด้วยมีการโทรมาก่อกวนกี่สายนะคะ
เป็นร้อยครับผม
ใช่
เป็นร้อยสาย
อืม
ร้อยเบอร์นะครับ ไม่ใช่ร้อยสาย
ครับ
เป็นร้อยเบอร์ไม่ซ้ำกัน
ดูเหมือนว่ามันกระบวนการนี้ครับมันจะมีช่องว่าง ตรงนี้อยากจะสื่อสารไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบไหนอย่างไรบ้าง
ก็คือ เตยว่าเรื่องนี้มันไม่หมูนะจริงๆแล้วอ่ะเตยถึงต้องมามาร้องเรียนที่นี่ด้วยนะคะอยากให้ทุกอย่างมันกระจ่างมันมันโปร่งใสอะค่ะอยากต้องอยากได้รับความยุติธรรมนะคะแล้วก็อยากให้เป็นเคสตัวอย่าง เคสตัวอย่างคือคนทั่วประเทศจะได้รู้ว่าคุณการที่คุณจ้างการทำบัญชีเนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะคุณอาจจะโดนนะคะโดนแบบที่น้องๆเขาโดนก็ได้ให้ตรวจสอบตัวเองค่ะนะคะอย่าคิดว่าเฮ้ยจ่ายไปแล้วจ้างเขาทำแล้วเราไม่ต้องอะไรแล้ววันหนึ่งนะคะช่วงนี้มิจฉาชีพมันมีเยอะเนาะเราก็ต้องระวังตัวค่ะอยากให้เคสนี้เป็นเคสที่ทุกคนนะคะให้ความสนใจแล้วก็สำรวจตัวเองนะคะเงินทองหายากค่ะอย่าให้ใครมาโกงเรานะคะ
อืม
ครับ เดินเข้าแจ้งความเลยครับ
บริษัทมีชื่ออะไรที่บอกด้วย ข้างหลังรู้เฉย
สปาร์ตา
เอ่อสปาร์ตาคอนซัลติ้ง
เอ่ยได้ใช่ไหมครับ ไม่เปิดเผยครับผมถามเฉย
อ๋ออัดเสียงไว้ก่อน
พี่โตพี่โต
ตั้งอยู่ในพันตั้งอยู่สุพรรณเลยไหม
ขอขอขอเบอร์ขอเบอร์ไลน์
ค่ะ
อยู่สุพรรณเหมือนกันนะ
อะไรนะครับ
ไอ้บริษัทเนี้ยก็อยู่สุพรรณเหมือนกัน
อยู่สุพรรณ
อ่ะ ท่านผู้ชมครับก็เป็น
ซึ่งซึ่ง เอ่อผู้เสียหายที่โดนเหมือนกันก็คือว่าเหมือนผมครับก็คือไม่รู้
ข่าวที่นำมา แจ้งเตือนกันอีกครับรายวันแทบที่จะเป็นรายวันครับในเรื่องของการฉ้อโกงวันนี้เป็นในรูปแบบของรูปแบบบริษัทครับมีวันนี้มีหลายบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ มีอะไรบ้าง
เคมีภัณฑ์การเกษตร
เคมีการเกษตร ก่อสร้างก็หลายหลากหลายบริษัทเนาะในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้รวมตัวกันนะครับเท่าที่มากันได้ก่อนเรื่องมันร้อนร้อนก็เนี่ยครับต้องมากันเร่งรีบนะครับมาที่ ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์นะครับของกองบัญชาการสอบสวนกลางหรือว่ากองปราบเนี่ยนะครับ พร้อมเอกสารหลักฐานและก็ทนายความนะครับสำคัญที่สุดเนี่ยครับผู้ที่จะ ทำ เรื่องนี้ให้กระจ่างก็คือทางด้านของนักกฎหมายทนายความผู้เสียหายนะครับ ห้าหกคนแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมากกว่านี้นะครับในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ ถูกบริษัทนะครับเขาเรียกว่ารับทำบัญชีนะครับที่จะต้องไปเสียให้กับสรรพากรนะครับภาษีนะพูดง่ายๆนะครับรายปี มีผู้เสียหายรายหนึ่งนะครับที่ ตั้งบริษัทมาตั้งแต่ปีหกสิบ แล้วก็ มาถูกเรียกเก็บก็คือหมายถึงว่าเรียกเก็บมาเข้าแน่นอนครับว่าบริษัทต่างๆมันจะต้อง ทำเกี่ยวกับภาษีนะครับส่งให้กับสรรพากรในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีและปีนี้ก็ใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะถึงที่จะต้องมีการจ่ายภาษีภาษีกันแล้วนะครับทีนี้ บริษัท แต่ละบริษัทเนี่ยครับถูกเรียกเก็บภาษี มาเรื่อยๆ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 มีอยู่บริษัทหนึ่งถูกเก็บมาตั้งแต่ปีหกสามนะครับไอปีแรกสองปีแรกนะครับมันไม่ได้เยอะมากนะครับก็ไม่ได้มีความสงสัยใดๆทั้งสิ้น พอมาปีหกห้านะครับปีหกห้าถูกเรียกเก็บห้าสิบกว่าครั้งแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับห้าสิบกว่าครั้งเท่าไหร่
ของของหนูสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดครั้ง
ใช่
ในปีที่แล้วป่ะ
ใช่ค่ะของหนูตั้งแต่ตุลา
เดี๋ยวนะอ่าโทษทีบริษัทเราเป็นบริษัท
อ่าก็เนี่ยแหละค่ะเป็นครอบครัวเดียวกัน
อ๋อเหมือนกันโอเค
ค่ะ ก็โดนโดนแอบอ้างว่า
เป็นบริษัททำทำเกี่ยวกับ
อ่าเคมีการเกษตร
เคมีการเกษตร
ใช่
ในพื้นที่ของสุพรรณบุรีเลยเนาะ
ใช่
ก็น่าจะเป็นเจ้าใหญ่เลยแล้วนะเออนะครับท่านผู้ชมมันมันมันเขาเรียกผมบ่งบอกได้ถึงไหนครับการเรียกเก็บภาษี
ค่ะ
เยอะเนี่ยแน่นอนว่ารายได้มันมีเขาเรียกผลตอบแทนมันโตนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าถ้าเราจ่ายให้กับสรรพากรเนี่ยมันไม่เป็นไร ถูกไหมเรามีความรู้สึกว่าเราก็จ่ายภาษีให้กับรัฐ
ใช่
ถูกต้องตามกฎหมายมันก็เป็นเรื่องปกติ
เราก็ไม่ได้จดหมายมาเราก็เลยอ่ะสบายใจขึ้นได้
แกให้
บริษัทตั้งมาปีหกสิบ
ใช่
แล้วก็ก็คือถูกเรียกเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหม
ใช่
อ่าและทีนี้ปีปีแรกสองปีแรกมันก็ไม่ได้มาก แล้วก็มาถูกเรียกเก็บที่แบบตูมเดียวเหมือนพายุเข้าเลย
ค่ะปีที่แล้ว
ปีปีที่แล้วก็คือปีหกหกปีหกหกทั้งหมดเกือบห้าสิบครั้ง
ปีที่แล้วหกหกค่ะ ใช่ค่ะทั้งหมดสี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบเอ็ดครั้ง
ค่ะ
แล้วพี่ชายเมื่อสักครู่นี้ชุดดำ
เจ็ดสิบเอ็ดครั้ง
เจ็ดสิบเอ็ดครั้ง
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดครั้งเป็นเงินเท่าไหร่
อันนั้นของร้าน
หกล้านกว่าบาท
ค่ะของหนูอะสองล้านสองแสน ค่ะ คือคือ
แค่สองล้านก็แปดล้าน
โอนไปให้อ่ะ
โหดร้าย
โอนโอนไปให้ก็คือไม่ได้ไป
เอ่อมาสแกนหน้าเลยพี่ แลกบัตรสแกนหน้า
ไปชำระเลยค่ะของหนูอ่ะคือเหมือนหลอกเลยค่ะหลอก
ไม่ไม่มันจะได้
เขาเรียกว่าหลอกดิบๆเลย
ไวไงพี่ไม่
ใช่
เออ
งั้นเดี๋ยวจะต้องมาเข้า
เอาแบบดิบๆกันเลยนะแบบเขาเรียกหน้าด้านๆนะ
การ ค่ะ
อ่าทีนี้ บริษัทนี้คือพูดง่ายๆว่าเรา ไว้เนื้อเชื่อใจเขา
ใช่ทางร้าน
เรารู้จักกับเขาได้ยังไงบริษัท
ก็ทางพี่ชายแฟนเขารู้จักกับทางพนักงานในแบงค์นะคะ
อืม
แนะนำ
ลืมถามไปว่าในเรื่องของข้อสงสัยเนี่ยแน่นอนว่าเราตั้งข้อสังเกตไหมว่า เราตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วทำไมถึง มีการแนะนำกับบริษัทหรือทำบัญชีนี้มาให้กับเรา เราสงสัยในทางไหน
อันนี้ก็สงสัยว่าเขาเขารู้จักกันปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้อง
ทางทนายบอกว่าน่าจะเป็นกระบวนการ
น่าจะเป็นกระบวนการเพราะว่า ตัวพี่ชัยเองเนี่ยที่รู้จักกับสำนักงานบัญชีเนี่ยคือเมื่อปี หกสิบ เนี่ย ทางบริษัทที่ก่อตั้งทีนี้เนี่ยก็มีทางเจ้าหน้าที่ธนาคาร
เข้าเข้าไปใกล้หน่อยเดี๋ยวเสียงไม่ได้ยิน อืม
ทีนี้เมื่อปี หกสิบ เนี่ยทางบริษัทของพี่ชายเพิ่งก่อตั้งทีนี้ก็ยังไม่มีสำนักงานบัญชีดูแลเรื่องบัญชี
ครับ
อ่าก็จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ธนาคาร แนะนำ
ครับ
อ่าว่า มีสำนักงานบัญชีดูแลหรือยังถ้าไม่มีก็จะแนะนำสำนักงานบัญชีนี้ให้
อืม
อ่าทีนี้เขาก็
ใช้บริการ
โอเค เมื่อเจ้าหน้าที่แนะนำเขาก็จึงใช้บริการมาตั้งแต่ปี หกสิบ
อืมอืม
อ่าแล้วก็
แล้วก็ ก็คือก็ไม่ได้เอะใจอยู่แล้วนะเออก็เป็นเรื่องปกติที่
ก็ไม่ได้เอะใจอยู่แล้ว ใช่
เปิดบริษัทมาก็ต้องเสียภาษีแล้วก็มีมีทางคนทำบัญชีให้เออมันก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ก็มีคนทำบัญชีให้ อ่า เป็นเรื่องปกติคราวนี้ก็ใช้บริการมาเรื่อยๆจนกระทั่งปี หกสิบหก
อืม
ที่เกิดเรื่องว่ามีการ หลอกให้โอนเงินไปจำนวนมากกว่า
ครับ
ห้าสิบกว่าครั้ง
อืม
อ่านั่นแหละจึงเป็นต้นเหตุ
ไอ้จำนวนที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างน่าตกใจน่าแปลกใจเนี่ยครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ทีนี้พอไปนึกไปเขาเรียกว่าไปตรวจสอบย้อนหลังดูเนี่ยครับมันมีเขาเรียกว่าข้อมูลหรือรายละเอียดที่มันเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรเป็นภาษาเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรนะ ตามพรบตามพรบอะไรนะพรบอะไรอะไรนะ
เออเรื่อง
พรบ
เรื่องเรื่องเรื่องการเสียภาษี
อาการเสียภาษีคืออย่างนี้คนที่เขาเข้าใจในเรื่องของภาษีนะครับผมหมายถึงว่า เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องเสียก็เสีย
ก็เสีย
เออนะครับกลายเป็นว่าถูกเรียกเก็บถูกเมคเรื่องขึ้นมาแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยคือบริษัทต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้ รู้สึกเอะใจอะไรเลยจนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ทราบว่าตัวเองถูกโกงเป็นจำนวนเงินเนี่ยนะครับมากกว่าสิบล้านบาทใน สี่ห้า บริษัทนี้แล้วก็เชื่อว่าครับแน่นอนว่าบริษัทนี้ตั้งมาหลายปี
ใช่
แล้วก็ทำธุรกิจนี้ทำรูปแบบของการจัดทำบัญชีให้บริษัทเล็กไปจนถึงบริษัทโตๆที่มีเงินเป็นรายได้นะครับเป็นร้อยร้อยล้านอย่างเงี้ยครับก็เชื่อว่าผู้เสียหายน่าจะมีมากกว่านี้มูลค่าแค่นี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีเพิ่มสูงขึ้นทีนี้ครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ผู้เสียหายรายอื่นๆที่แหมต้องบอกว่าถ้าใครบริสุทธิ์ใจนะ บริษัทไหนที่บริสุทธิ์ใจครับเออนะครับ เรื่องแบบรูปแบบของภาษีนะ ถ้าถูกบริษัทเดียวกันนะครับ โกงไป วันนี้เข้ามาหากับทางทนายได้วันนี้เข้ามาหามาร่วมนะครับกับทางผู้เสียหายได้เพื่อที่จะรวมมูลค่าความเสียหายมากๆนำไปสู่การแก้ไขนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าการเข้ามาร้องนะครับทางกองปราบเราก็คงมีความมั่นใจนะครับในส่วนของความหวังนะครับของทางผู้เสียหายเองบริษัทต่างๆที่ถูกหลอกไป ก็คาดหวังว่า น่าจะมีการเรียกคืนได้
ครับหรือว่าท่านที่ได้รับความเสียหายไปเนี่ยนะครับก็เข้ามาติดต่อที่สำนักงานกฎหมายมาตรศรีดำรงธรรมได้นะครับ
อืม บ้านศรีดำรงธรรมนะครับ
มาตรศรีมาตรศรี
มาศศรีดำรงธรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ดำรง ที่กรุงเทพ
อ๋อกทมนี่เนาะ
อ่าอยู่ดอนเมือง
อยู่ดอนเมืองนะครับหรือเข้าไปที่เพจอะไรนะ
ครับ
บ้านสีดำรงธรรม
มาศศรีดำรงธรรมได้มีช่องทางการติดต่อเบอร์มีเบอร์ไหม
ศูนย์หกสอง
อืม หรือเมื่อกี้อะไรนะเคลียร์ให้จบใช่ไหมพี่โจ้
เคลียร์ให้จบเอ้ยไม่ใช่
เคลียร์ให้จบ
จัดให้จบ
จัดให้จบนะครับจัดให้จบ
จัดให้จบหรือว่าเพจจัดให้จบ
อ่าเพจจัดให้จบนะครับก็วันนี้เรามีตัวแทน ของผู้เสียหายเนี่ยเยอะนะครับที่จะ เป็นตัวกลางนะครับที่จะช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับนะครับ ความเดือดร้อนในหลายๆเรื่องนะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะนะครับในการช่วยเหลือสังคมนะครับก็สนับสนุนกันด้วย แล้วก็มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะไปตามเพจต่างๆได้นะครับหรือว่าบุคคลที่เข้ามาเป็นสื่อกลางตัวกลางในการประสานงานประชาสัมพันธ์ในการประสานงานนะครับให้กับหน่วยงานของรัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่อย่างเช่นกองปราบที่นี่ได้ครับ
ค่ะเบอร์เบอร์อ่าบ้านสีดำรงธรรมนะคะศูนย์หกสองแปดเก้าหกห้าหนึ่งหกสี่ค่ะ
อืมอืม โอเค อ๋อ
โอ้เย็น
เรียบร้อย โอเคนะครับ อ่าได้ได้เบอร์ได้ได้เบอร์ได้ขอขอพี่โตขอชื่อทนายด้วย
โอเค
อ่ะขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็น
ติดกับไมค์เลย
คดีอีกคดีหนึ่งนะครับแล้วก็ เกิดขึ้นรายวัน
ไปแล้วไม่ได้
เป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้เป็นภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะให้เป็นยาชูกำลังเป็นวัคซีนนะครับให้กับ ผู้ที่ประกอบธุรกิจแบบสุจริตนะครับและก็ช่วยกันผลักดันนะครับคนที่ เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ทำนาบนหลังหลังคนเนี่ยนะครับกับคนเหล่านี้กับ ผู้ประกอบการที่เขาทำมาหากินแบบสุจริตแบบนี้ ผลักออกจากสังคมเราให้ได้ฝากเตือนไว้นะครับท่านผู้ชมครับทุกท่านเลยนะครับที่ไม่ว่าจะดำเนินกิจการประกอบธุรกิจอะไรก็ตามพึงระมัดระวังนะครับในทุกๆรูปแบบการฉ้อโกงมิจฉาชีพมีเยอะมากมายในบ้านของเราขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
เจ้าที่รออยู่ เจ้าที่ก็รออยู่
ศูนย์หกสอง แปดเก้าหก
ศูนย์หกสองแปด
เก้าหกห้าหนึ่งหกสี่
เก้า ห้า หกสี่พี่ชื่ออะไร
อ่าอันนี้มาสีดำรงธรรมค่ะ
มา
พี่บิ๊ก
สำนักงานกฎหมาย
สำนักงานกฎหมาย
บอกแฟนบอกด้วยนะ
มาศรีดำรงธรรม
นะ ดูมันอยากแบบ
ชื่อชื่อของทนาย
เอ่อชื่อทนายจิระ
เรียกต้องสแกนหน้า ถามผู้หญิงก่อนนะแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกครับ นะข้างหน้าพี่